กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 106 ฉบับปัจจุบันครับ กำหนดให้มีผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เป็นหัวหน้าพรรค ที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดในกลุ่มพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร คือพรรคการเมืองที่ไม่มีสมาชิกเป็นรัฐมนตรี เป็นประธานสภาและรองประธานสภา หัวหน้าพรรคดังกล่าวมีสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่อะไรครับ การเป็นผู้นำฝ่ายค้านมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ฝ่ายค้านเนี่ยไปตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล แต่มาดูคุณณัฐพงษ์ เลืองปัญญาวุฒิครับ ปัจจุบันเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำหน้าที่ เป็นผู้นำในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลหรือไม่ ตอบตรงไปตรงมาครับ สถานการณ์ปัจจุบันนี่ พรรคประชาชนโดยคุณเท้งนี่แหละ หัวหน้าพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวตั้งตัวตี ในการจัดให้มีรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูล เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ ออกหน้าออกตาเป็นเสลี่ยงแบกหามเป็นนั่งร้าน ให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี โหวตเสียง ทั้งพรรคประชาชนครับทั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคุณณัฐพงษ์คุณเท้งเนี่ยโหวตเสียงเลือกคุณอนุทิน เลือกข้าง เลือกทีไรทำตัว สนับสนุน รัฐบาลยิ่งกว่า การทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านครับ เป็นองค์ประชุมให้อุ้มรัฐบาลเช้าเที่ยงบ่ายเย็นดึก ทำตัวเป็นรัฐบาลกระสันสั่นเลยครับ ทำตัวเป็นรัฐบาลยิ่งกว่ารัฐบาล ที่ผมพูดมาค่อนข้างจะยาว ผมอยากเรียนท่านที่เคารพว่าคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพราะคุณสมบัติของท่าน ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 106 คือท่านไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลแต่เป็นผู้สนับสนุนรัฐบาลทั้งหลับทั้งตื่นทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง เพื่อจะอุ้มรัฐบาล นี่ขัดต่อเจตนารมณ์ ผมจะยื่นหนังสือผมและคณะครับ จะยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทา เพื่อพิจารณา ให้คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิตามกระบวนการกฎหมายให้ลาออกจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพราะท่านขาดคุณสมบัติครับ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่หลายอย่าง นอกจากตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้นแล้วไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำแบบปัจจุบัน ยังเป็นกรรมการสรรหาในคณะกรรมการต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกรรมการในการสรรหาองค์กรอิสระ หลายต่อหลายคณะครับที่ผู้นำฝ่ายค้านโดยตำแหน่งต้องไปประชุม เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของคุณเท้งปัจจุบันพรรคประชาชน ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้จริงๆครับ ทั้งหนุนทั้งค้าน ทั้งหลับทั้งตื่นอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะผู้นำฝ่ายค้านนี่เขามีมาเพื่อให้ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรมีมาแล้ว10คนครับ คนแรกก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนะครับเป็นตั้งแต่22มีนาคม 2518 หม่อมเสนีปราโมทพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมาพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายบรรหารศิลปะอาชานายชวนหลีกภัย นาย บัญญัติบรรทัดฐานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นาย สมพงษ์อมรวิวัฒน์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วและคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิมีมาแล้ว10คน เขากำหนดให้ตรวจสอบกันในสภาไม่ใช่ไปซูเอียกันแบบคุณณัฐพงษ์ทำปัจจุบันครับ ผ่าน TikTok นี่ครับคุณณัฐพงษ์ต้องออกมาตอบผมและลาออกจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่าทำให้ระบบการตรวจสอบซึ่งกันและกันในระบบรัฐสภาเสียหายนะครับเพียงผลประโยชน์เบื้องหน้าเบื้องหลังของพรรคการเมืองของคุณหวังที่จะได้คะแนนเสียงหวังจะทำลายพรรคการเมืองอื่นไปเลือกเอาคุณอนุทินแล้วทำหน้าที่เลือกไปเสร็จแล้วกูก็จะค้านมึงอีกสักหน่อยกูก็จะสนับสนุนมึงอย่างนี้ไม่ได้ขอประทานโทษครับต้องใช้คำนี้ครับ คุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิต้องลาออกจาก ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา106ครับไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลแต่กลับเป็น ห้าง เสลียงแบกหามหนุนเช้าหนุนเย็นของนายกรัฐมนตรีคุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านจริงๆนะครับผมไม่มีอคตินะครับนี่ว่ากันตามรัฐธรรมนูญครับ